ครับ มื้อนี้นายเก้ามานานะครับ มาดูแลสวน มาเบิ่งนา 2 อาทิตย์แล้วครับ บ่ได้มา ไปยุ่งอยู่กับสวนในบ้าน มื้อรุ่นก็สิได้มาตกครับ นี่มีตัวใหญ่อยู่ เหลือกินอยู่ครับ เหลือเขาเจ้าอยู่ มีตัวใหญ่ไหมเก้า
มี ตัวใหญ่มีอยู่
เดี๋ยวเบ็ดมาตกวันหลัง
ข้างล่าง
มากินข้าวปลา มาตำส้มตำ ปลาเผากิน อู้ อู้ มันยังไม่ขึ้นมามั้งเนี่ย เดินไปหว่านทางโน้นน่ะ ให้มันทั่วถึง ข่ากำลังงามครับ ปาด มะกอก มะกอกกำลังเป็นหน่วยครับ เต็มไปหมดนะครับ ดก มะกอกต้นนี้รสชาติดีนะครับ แซ่บ โอ้ โน่นตัวใหญ่อยู่ โอ้ ปลาค่อก็มีเก้า ปลาค่อก็มี ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวแหมาหว่านดีกว่า หมดยัง
หมดแล้ว
อู้ นู่นตัวใหญ่ โอ้ ต้นกล้วยตายแล้งเมื่อกี้นะครับ ยังรอดมาอยู่ ดูมะกอกต้นนี้มีลูกไหมเนี่ย โอ้ มีอยู่เว้ย แต่ไม่ดก ต้นเนี้ย มีแต่ว่าไม่ดก